จังหวัดนราธิวาสมีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นสาเหตุให้เกิดการขยายตัวของเมืองเพิ่มสูงขึ้น ปัจจุบันการเดินข้ามไปยังสองฝั่งแม่น้ำระหว่างตำบลบางนาคและตำบลกะลุวอเหนือ จะต้องใช้สะพานข้ามแม่น้ำบางนาราเดิม สะพานนรีพาณิชย์ซึ่งเป็นสะพานเพียงแห่งเดียวในพื้นที่ และมีลักษณะทรุดโทรมจึงไม่สามารถขยายได้ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดต่อเนื่อง จากเส้นทางคมนาคมขนส่งที่มีอยู่รองรับไม่เพียงพอ ปัญหาดังกล่าวสามารถบรรเทาได้ โดยการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางนาราแห่งใหม่ พร้อมถนนต่อเชื่อม หากพัฒนาโครงการแล้วเสร็จ จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง และต่อเชื่อมโครงข่ายทางหลวงชนบทให้สมบูรณ์ สามารถใช้เป็นทางเชื่อมระหว่างตำบล ช่วยให้การเดินทางของประชาชนในพื้นที่ นักท่องเที่ยว เกิดความสะดวก ปลอดภัย และลดระยะเวลาในการเดินทาง รวมถึงเป็นเส้นทางที่ใช้ในการอพยพ ช่วยผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ นอกจากนี้ การพัฒนาโครงการยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่ ได้แก่ หาดนราทัศน์และอ่าวมะนาว กรมทางหลวงชนบท โดยสำนักสำรวจและออกแบบ จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัท V Engineering Consultant จำกัด และบริษัท Consultant of Technology จำกัด ให้ดำเนินงานศึกษา และทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการสะพานข้ามแม่น้ำบางนารา และถนนต่อเชื่อมอำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจร ลดระยะทางและเวลาในการเดินทางของประชาชน นักท่องเที่ยว และผู้ใช้รถใช้ถนน พัฒนาและต่อเชื่อมโครงข่ายทางหลวงชนบทให้สมบูรณ์ ด้วยการเป็นทางลัด ทางเลี่ยง ระหว่างตำบลบางนาคและตำบลกะลุวอเหนือ รวมทั้งเพื่อศึกษาความเหมาะสม และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบพื้นที่โครงการ ตลอดจนการส่งเสริม และสนับสนุนให้ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ ต่อการพัฒนาโครงการ โดยมีขอบเขตการศึกษา 4 ด้านหลัก ประกอบด้วย 1. ด้านวิศวกรรม 2. ด้านจราจร 3. ด้านสิ่งแวดล้อม 4. ด้านการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งจะดำเนินการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบเชิงหลักการ Conceptual Design ศึกษาความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และกำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมถึงประชาสัมพันธ์โครงการ การรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการศึกษาโครงการ พื้นที่ศึกษาโครงการครอบคลุมพื้นที่ในระยะ 500 เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ซึ่งอยู่ในขอบเขตของพื้นที่ตำบลบางนาคและตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โดยการกำหนดแนวทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการ จะพิจารณาจากความเชื่อมโยงโครงข่ายถนนเดิม สภาพปัญหาการจราจรของจังหวัดนราธิวาสที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และความเหมาะสมทางวิศวกรรมและการจราจร เศรษฐกิจและการลงทุน และด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาสรุปแนวทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการ ซึ่งมี 3 ทางเลือก ดังนี้ แนวเส้นทางเลือกที่ 1 มีจุดเริ่มต้น อยู่บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 4084 ที่กม 7+750 กับถนนท้องถิ่น บ้านค่าย อ่าวมะนาว บริเวณหมู่ที่ 2 บ้านค่าย ตำบลกะลุวอเหนือ สภาพปัจจุบันมีลักษณะเป็นสามแยกระดับพื้น ถนนแอสฟัลต์คอนกรีต 2 ช่องจราจร โดยแนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปตามถนนท้องถิ่นทางทิศเหนือประมาณ 1.8 กิโลเมตร ถัดจากนั้นจะเบี่ยงไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือเลียบพื้นที่ป่าสน และข้ามแม่น้ำบางนาราไปฝั่งตำบลบางนาค และวิ่งเลียบผ่านนราทัศน์ไปบรรจบกับถนนพิชิตบำรุง ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการในเขตชุมชนกาแลปาแย โดยแนวเส้นทางเลือกที่ 1 ออกแบบเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางนรา ยาว 750 เมตร พร้อมปรับปรุงสะพานปรีดานราทัศน์เดิม มีระยะทางรวมประมาณ 5.12 กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่ 2 มีจุดเริ่มต้น และลักษณะสภาพปัจจุบันเหมือนกับแนวเส้นทางเลือกที่ 1 โดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือประมาณ 1.8 กิโลเมตร ถัดจากนั้นจะเบี่ยงไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือเลียบพื้นที่ป่าสน และข้ามแม่น้ำบางนาราไปฝั่งตำบลบางนาค จากนั้นวิ่งเลียบถนนข้างศาลากลางน้ำไปบรรจบกับถนนพิชิตบำรุง ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการในเขตชุมชนกาแลปาแย โดยแนวเส้นทางเลือกที่ 2 ออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำบางนารายาว 750 เมตร พร้อมปรับปรุงสะพานปรีดานราทัศน์เดิม มีระยะทางรวมประมาณ 5.10 กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่ 3 มีจุดเริ่มต้น และลักษณะสภาพปัจจุบันเหมือนกับแนวเส้นทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 โดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือประมาณ 1.8 กิโลเมตร ถัดจากนั้นจะเบี่ยงไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือเลียบพื้นที่ป่าสน และข้ามแม่น้ำบางนารา และบ่อน้ำบริเวณศาลากลางน้ำไปฝั่งตำบลบางนาค บรรจบกับถนนพิชิตบำรุง ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ ในเขตชุมชนหลังตลาดสดเทศบาลเมืองนราธิวาส โดยแนวเส้นทางเลือกที่ 3 ออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำบางนารายาว 960 เมตร พร้อมรื้อสะพานเดิม และก่อสร้างสะพานวีรพิพัฒน์ใหม่ มีระยะทางรวมประมาณ 4.89 กิโลเมตร สำหรับหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกแนวเส้นทางโครงการ จะดำเนินการเปรียบเทียบ โดยการให้คะแนนในแต่ละปัจจัยทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านวิศวกรรมและจราจร 30 คะแนน ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน 30 คะแนน ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม 40 คะแนน รวมคะแนนเต็ม 100 คะแนน ในการศึกษาครั้งนี้ กรมทางหลวงชนบทได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆ ดังนี้ การเข้าพบปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับท้องถิ่น และผู้นำชุมชนในพื้นที่ เพื่อประชาสัมพันธ์ และเตรียมความพร้อมชุมชน ให้ข้อมูลรายละเอียดโครงการเบื้องต้น ซึ่งได้ดำเนินการเข้าพบในช่วงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา การจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาศึกษาโครงการจำนวน 3 ครั้ง โดยมีรายละเอียด ดังนี้ การประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน ครั้งที่ 1 เพื่อนำเสนอขอบเขตการดำเนินงาน ประโยชน์ของโครงการ การกำหนดแนวทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ ในการพัฒนาโครงการ และหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก การประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอข้อมูลสรุปผลการคัดเลือกแนวเส้นทาง จัดทำแนวสายทาง และหรือรูปแบบโครงการเบื้องต้น รวมถึงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมกำหนดร่างมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม การประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่ 3 เพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาในทุกด้านของโครงการ ให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบ นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการ ผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ ตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการอย่างต่อเนื่อง เช่น เว็บไซต์ ป้ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่สื่อมวลชนท้องถิ่น เป็นต้น กรมทางหลวงชนบท มุ่งเน้นการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานทางหลวงสายรอง เพื่อเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งการสัญจร การท่องเที่ยว การพัฒนาเมือง การแก้ไขปัญหาจราจร เป็นโครงข่ายการครอบคลุม การเดินทางของประชาชน และยกระดับความปลอดภัยโครงข่ายสายรอง ให้ได้รับมาตรฐานระดับสากล ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างถนนเชื่อมโยงโครงข่าย กระจายการเข้าถึงทุกมิติ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน บนการพัฒนาอย่างยั่งยืน